นี้พาคุณผู้ชมนะคะมาติดตามกันอีกหนึ่งเรื่องด้วยกันค่ะ ต้องบอกว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางบัวทองนะคะ ก็ยังคงไล่ล่าติดตามจับกลุ่มตัววัยรุ่นสองคนที่มีการใช้อาวุธปืนค่ะ
อืม
ไปจ่อที่ศีรษะเพื่อที่จะชิงทรัพย์นะคะ แล้วก็หลังจากก่อเหตุค่ะคุณผู้ชมหลบหนีไปไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็สามารถตามจับกลุ่มตัวได้ โดยทั้งสองคนยอมรับสารภาพนะคะว่าก่อเหตุลักษณะแบบนี้ภายในวันเดียวถึง ห้า ครั้งด้วยกัน แล้วก็จะนำเงินที่ได้เนี่ยไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ ได้รับแจ้งเหตุคนร้ายเป็นชายสองคนแต่งกายคล้ายเด็กช่าง สวมใส่เสื้อคลุมสีขาวดำกางเกงยีนขายาว
อืม
แล้วก็สวมหมวกกันน็อกสีขาว ส่วนอีกคนไม่สวมหมวกกันน็อกค่ะ ขับขี่รถจักรยานยนต์ใช้อาวุธปืนตระเวนก่อเหตุชิงทรัพย์บริเวณปั๊มพีทีใกล้เคียงกับการไฟฟ้านครหลวงเขตบางบัวทอง ถนนบางกรวยไซน้อย ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ โดยคนร้ายเนี่ยใช้ปืนจ่อที่ศีรษะนะคะ บังคับให้ผู้เสียหายกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ภายในปั๊มจำนวน สี่พัน บาท หลังก่อเหตุก็ได้มีการขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ หลังจากที่ได้รับแจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็วิทยุสกัดจนสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ทั้งสองคน หลังจากที่หลบหนีไปอยู่ในป่าหญ้าข้างทาง ซึ่งอยู่ภายในซอยช่างสาย
อืม
จากการตรวจค้นก็ไปพบเงินสดจำนวน ห้าพัน บาท มีอาวุธปืนสั้นชนิดลูกโม่ และปืนไทยประดิษฐ์ที่ใช้ก่อเหตุจำนวนสองกระบอกด้วยกัน มีมีดพกสั้นสองเล่มจึงทำการตรวจยึดก่อนนำตัวไปสอบสวนที่สภ.บางบัวทองค่ะ ผู้ต้องหาเนี่ยให้การรับสารภาพโดยอ้างว่าที่ต้องไปก่อเหตุชิงทรัพย์ เพราะต้องการหาเงินไปจ่ายค่าเช่าห้อง แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายส่วนตัวด้วยนะคะ โดยวันนี้ค่ะก่อเหตุมาแล้ว สี่ถึงห้า ครั้ง คือเขาบอกว่าในวันเดียวเนี่ยเขาก่อเหตุลักษณะคล้ายกันแบบนี้เนี่ย
อืม
สี่ถึงห้า ครั้งเลย แต่ละครั้งก็จะออกไปกันแค่สองคนบางครั้งก็ออกไปคนเดียวบ้าง ผู้ต้องหาอีกคนนึงค่ะบอกว่าวันนี้ไปก่อเหตุชิงทรัพย์คนที่จอดรถอยู่ริมถนน เพราะคิดว่าเขาเป็นคนที่เคยเป็นคู่อริที่เคยมายิงน้องของตนเอง จึงเดินเข้าไปถามและใช้ปืนจี้นะคะ บังคับให้กดเงินเอามาให้จำนวน สี่พัน บาท แต่ไม่ได้ลงมือทำนะคะ คือต้องบอกว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกาย คือไม่ได้ลงมือที่จะทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดส่วนรายที่สองค่ะ ขณะที่ขับขี่รถจักรยานยนต์อยู่นั้น ได้ไปเห็นวัยรุ่นชายสองคนมองหน้า ลักษณะเหมือนเขาหาเรื่อง จึงขี่รถวนกลับไปหา แล้วก็ใช้ปืนขู่จี้ได้เงินมา หนึ่งพัน บาท จนกระทั่งมาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับ ส่วนอาวุธปืนกระบอกแรกเนี่ยซื้อมาจากออนไลน์ ช่องทางออนไลน์อีกแล้วคุณฟารุกในราคา
อืม
สี่พัน บาทเขาบอก
อืม
อีกหนึ่งกระบอกเนี่ยคือไปเก็บมาได้ไปเก็บมาจากที่ไหนก่อนอันนี้งงว่า
<laughs> มีคนทำตกหน้าบ้านเหรอ
อะไรอย่างนี้ปืนคือเก็บได้ด้วยเหรอเออ
เออ
แล้วก็ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะท่านพันตำรวจเอกพฤกษ์จำรูญศาสตร์ค่ะ ท่านเป็นผู้กำกับการสภ.บางบัวทองท่านบอกว่าวันนี้เนี่ยได้รับแจ้งเหตุมีคนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนชิงทรัพย์ตั้งแต่เช้ามีผู้เสียหายหลายรายเลยโดยผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนที่เป็นปืนดัดแปลงมาก่อเหตุนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งผู้ต้องหารับสารภาพว่าก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งเบื้องต้นเนี่ยได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดสามข้อหาด้วยกันจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อืม ก็แหมพกปืนมาเลยเนาะ ปืนมันก็หาง่ายอีกต่างหากคุณผู้ชมแล้ว สี่พัน เนี่ยบางคนบอกโอ้โห
ค่ะ
ราคามันถูกขนาดนั้นเลยเหรอเอาจริง่เรากวดขันเรื่องของปืนออนไลน์เนี่ยมาเยอะมากเลยคุณผู้ชมครับ
ใช
แต่ว่าในตอนนี้ก็ยังคงแพร่ระบาดกันอยู่คนไทยนี่เหมือนคนเก่งนะฮะ
ค่ะ
พยายามคิดค้นปืนประดิษฐ์ได้แต่จริงๆน่าเอาไปทำ <laughs> ที่มันสุจริตหน่อยคุณผู้ชม
เอ่อ
เออแล้วทีนี้
ที่เป็นประโยชน์กับสังคมอ่ะเออ
ใช่ไหมฮะเออ เป็นคนเก่งมากเลยอะปืนประดิษฐ์ในราคา สี่พัน เนี่ยคุณผู้ชม แล้วจริงๆพอเวลาคุณปล่อยออกไปเนี่ยเห็นไหมฮะ มันกลายเป็นโดมิโนในสังคมเหมือนกัน พอคุณขายคุณได้เงินไป
ค่ะ
แต่ว่าคนที่เอาไปใช้ต่อเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าเป็นภัยสังคม
ใช่นะเพราะฉะนั้นคือต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะระมัดระวังกันด้วยจะไปไหนบางทีขับขี่รถอยู่ริมข้างถนนข้างทาง
อืม อืมจริง
อยู่คนเดียวเป็นผู้หญิงนี่อย่าไปที่เปลี่ยวเนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้ก็เอามาให้ชมไว้เป็นอุทาหรณ์แต่ว่าต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม ครับ
สภ.บางบัวทองทำงานเร็วมากได้รับแจ้งปุ๊บเนี่ยไปตามจับกุมไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะก็เป็นการที่หยุดระงับการก่อเหตุอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วยค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันค่ะ
อืม ครับ
ปากซอยแสงจันทร์ครับผม
นะครับ แล้วโดนอะไรไปบ้างอะ
โดนนาฬิกาเรือนหนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็โดนปืนจ่อหัวครับผม
ครับ แล้วตอนเข้ามาเนี่ยเข้ามาเราทำอะไรอยู่
ผมยืนรอแท็กซี่ครับผม
อ๋อ แล้วเขาขี่รถอะไรมา
ขี่รถ จี พี เอ็กซ์ ครับ
ครับ มาถึงก็ทำไงบ้าง
มาถึงลงจากรถก็ปืนจ่อหัวเลยครับผม
แล้วเขาพูดว่าไง
เขาพูดว่าเรียนที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ในกระเป๋ามีตังเป้า แต่ผมก็บอกว่าไม่มีอะไรผมบอกว่า แล้วมันก็ตบผมไปทีนึงเข้าปากนี่ครับปากแตกอย่างเงี้ย
แล้วเป็นเป็นอะไรบ้างปากแตก
ปากแตกแล้วก็เอาแล้วมันก็ขึ้นรถไปแล้วก็ย้อนกลับมาอีกทีนึง แล้วก็ปืนจ่อหัวจะจ่อหัวแล้วก็จะยิงขามันขึ้นลำจะยิงขาผมครับ
แล้วตอนนั้นเราอยู่กับใคร
อยู่กับเพื่อนสองคนครับผม
แล้วเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ตกใจครับ
กลัวไหม
นิดนึงครับผม
แล้วเคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ครั้งแรกเลย
ครับ
โดนที่ซอยแสงจันทร์ครับ
อ๋อ แล้วเขาแล้วเราเสียอะไรไปบ้าง
ตังครับ
ตังค์เท่าไหร่
พันหนึ่งครับ
แล้วตอนนั้นเรายืนทำอะไรกันอยู่รอรถ
รอรถครับ
อืมแล้วเขามายังไงอ่ะ
เขาขี่รถย้อนศรมาแล้วก็พอเจอว่าผมแล้วก็ลงจากรถเอาปืนมาจ่อหัวเลยครับ
อืมแล้วมีการขู่ว่าไง
กลัวว่าจะยิงครับ
แล้วตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
กลัวครับ
อืมแล้วเรามาอยู่แถวนี้บ่อยไหมมาแถวนี้บ่อยไหม
บ่อยครับ
เคยเจอเหตุการณ์นี้ไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
วันนี้ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายได้เนี่ยมีอะไรอยากจะขอบคุณทางเจ้าที่ตำรวจไหม
ก็ขอบคุณมากนะครับ
นี่ก็ยังกลัวอยู่
ครับ
ของน้องนี่น้องโดนที่ไหนอ่ะ
อ่าปั๊มพีทีตรงเส้นไซน้อยครับพี่ตรงติดกับการไฟฟ้า
โดนตอนประมาณกี่โมง
น่าจะสี่ทุ่มครึ่งได้ครับพี่ประมาณนั้น
แล้วเราโดนอะไรไปบ้าง
อ่าผมโดน มันขับรถมาผมกำลังจอดจะกดตังค์เลยพี่ มันขับรถมาหน้าผมแล้วทีนี้มันจอดมันก็ลงมามาชักปืนมาจ่อพวกผม เออถามมึงเรียนไหนเรียนไหนผมบอกไม่ได้เรียนทำงานแล้ว ใช่ครับพี่
แล้วตอนนั้นเรากดเงินหรือยัง
ตอนนั้นยังไม่ได้กดตังค์ครับพี่มันก็ถามผมอีกว่าเออมึงมีตังค์เท่าไหร่ผมบอกไม่มีไม่มีมันก็หยิบโทรศัพท์ผมไปดูในบัญชีมึงอะ มันก็เปิดดูเลยพี่ มันก็เลยเอาตังค์โทรศัพท์ผมไปกดเลย
แล้วมี เอาตังค์เราเอาตังค์เราไปหมดเลยแล้วนี่แล้วได้กดเงินไหมยังไม่ได้กด
ใช่ใช่ ตอนนั้นยังไม่ได้กดมันเอาโทรศัพท์ผมไปกดเอง
กดเองด้วย
ใช่
เท่าไหร่
สี่พันเลย
สี่พัน
ใช่
แล้วมีความรู้สึกไงบ้างตอนนี้
ตอนนั้นนะพี่
กลัวไหม
กลัวไหมมันตอนนั้นมันกลัวตายมากกว่าพี่แต่ถามว่ากลัวไหมมันไม่กลัวหรอกตอนนั้นมันกลัวตายมากกว่าเพราะปืนอยู่ตรงหัวผมแล้วอะ
ปืนจ่อเลย เคยเจอเหตุการณ์นี้บ้างไหม
เคยเจอมันไม่เคยครับพี่ครั้งแรกเหมือนกัน
นี่ครั้งแรกเลย
ใช่
แล้วแถวนั้นเรามากดเงินบ่อยนะ
บ่อยไหมอะพี่ผมว่าผมไม่ได้กดแถวนั้นผมมาเติมน้ำมันอย่างเดียวถ้าปั๊มนั้นนะพี่ ใช่
เนี่ยแล้วทางเจ้าที่ตำรวจจับตัวได้อะเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ต้องขอบคุณพวกเขามากๆเลยครับพี่ ขอบคุณพวกเขาจริงๆผมถามมันไปแล้วพี่ตอนตอนที่มันอยู่บนรถตำรวจมันก็บอกว่าเออไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจตอนนั้นผมก็หงุดหงิดนะผมก็ด่ามันไป ผมก็ต่อต่อยมันไปสองหมัด
ต่อยด้วย
บนรถตำรวจนะพี่
แล้วมันทำไงอ่ะ สู้ไม่ได้
มันก็ไม่สู้ใช่ครับพี่
จะไปทำอะไรเงินเนี่ย
เอาเอาไปใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
อ๋อเอาไปใช้ครับ เอาไปใช้ครับ
เอาไปใช้ทำอะไรครับ
ผมว่าจะเอาซื้อกระสอบเสื้อผ้ามาครับ
ไว้ ใช่ครับผมช่วยเพื่อนหาตังค์ครับจากค่าห้องกันอยู่ด้วยครับ
ค่าใช้จ่ายส่วนตัว
ครับ
เสพยาป่ะครับ
ไม่ครับ
เหมือนจะเห็นชัด
วันนี้ก่อเหตุกี่ครั้งครับ
สี่ครับ
ห้า
สี่ห้าครั้งครับ
ห้าแล้ว
แล้วปกติออกไปก่อเหตุกี่คนครับ
ก็สองคนครับบางทีก็คนเดียวครับ
โอ้โหวันนี้วัน วันนี้รับแจ้งตั้งแต่เช้าแล้วครับตั้งแต่เช้าแต่ว่า กำลังไล่ไล่ตามกันมาตั้งแต่เช้า แล้วก็
ก่อเหตุทั้งหมดวันนี้กี่ครั้ง
เออยังยังยังตรวจสอบไม่ได้เดี๋ยวผู้แจ้งยังมากันไม่ครบ แต่ว่าหลายรายแต่เป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆ
แล้วอาวุธใช้ในการก่อเหตุที่เป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างครับอาวุธอะไร
เออ เป็นเป็น เป็นปืนดัดแปลง ปืนดัดแปลงแต่ว่า ดูตามสภาพแล้วใช้ได้ ใช้ได้ ก็ ถือว่าเป็นอาวุธปืนครับ
เบื้องต้นผู้ต้องหาการรับสารภาพ
ตอนนี้รับสารภาพเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขยายผลก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขยายผลเสร็จแล้วจะแจ้งอีกทีว่าก่อเหตุมาแล้วกี่รายครับ
คือเบื้องต้นนี่ยังไม่ทราบว่าทั้งหมดกี่รายยังไงต้องรอ
ยังยัง
ผู้เสียหาย
เดี๋ยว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 สืบสวนจะขยายผล ครับ
คือผู้ร่วมก่อเหตุมีแค่นี้ใช่ไหมครับสองคน
ตอนนี้ตอนนี้ที่รู้มีเท่านี้
เรื่องเงินที่เขา ปล้นเนี่ยเอาที่ทรัพย์ที่ทรัพย์เนี่ยเขาจะใช้จ่ายอะไรครับ
ก็บอกแค่ว่าไปใช้จ่ายตามปกติแต่เดี๋ยวเราตรวจสารเสพติดด้วย ดูว่ามีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมครับ
อยากให้ผู้กำกับฝากถึงคนที่ออกไปกดตังค์ตอนกลางคืนนะครับ
ก็ มันก็ไม่น่าจะกดตังกลางคืนนะแต่ แต่มันห้ามไม่ได้ มันห้ามไม่ได้ผมต้องจับโจรมากกว่า มากกว่าที่จะไปห้ามคนกดเงิน
ฝากเตือนนะ
นะ
ให้ระวังตัวให้
ครับก็ต้องก็ต้องระวังนิดหนึ่งวันนี้วันนี้อยู่ในระหว่างกดเงินก็โดนที่ซึ่งเป็นการกดเงินใน